ค่ะ เรียนนางสาวณัฐธนันนะคะนพฐิติกาญจน์ นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษนะคะ ดิฉันนางวสิชาห้อยแสงในนามของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอุตรดิตถ์ขอขอบคุณพนักงานสำนักงานและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการความร่วมมือการพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัล สำหรับคนพิการและผู้ดูแลในการจัดอบรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจในพื้นฐานการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ การใช้งานแอปพลิเคชัน งานอินเทอร์เน็ตและสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงความปลอดภัยไซเบอร์และการตลาดดิจิทัล ในการอบรมครั้งนี้มีผู้ดูแลและคนพิการทางสติปัญญาเข้าร่วมในการอบรมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ คน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสมาคมสภาพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติข้าพเจ้าในนามของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาณโอกาสนี้ด้วยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะ ทางผู้จัดในวันนี้นะคะทางท่านประธานชมรมในวันนี้นะคะก็ ขออนุญาตเข้าสู่วิธีการเปิดอย่างเป็นทางการก่อนที่เราจะ เขาเรียกอะไรอะเข้าเข้าอินเทอร์เน็ตนะคะระหว่างรอสัญญาณนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันณัฐนันท์ นพทิติการนะคะ พัฒนานักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษนะคะก็รับผิดชอบเป็นหัวหน้ากลุ่มนโยบายและวิชาการของสำนักงานสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์ได้มาให้เป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะคะ ก็ รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ทางผู้จัดนะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะ ทั้งทีมเลยนะคะรวมถึง ผู้เข้าร่วม โครงการกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะที่ ที่ต้องนะคะแล้วก็ มีความตั้งใจ ที่เข้าร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะซึ่ง ซึ่งกิจกรรมที่ น่ายกย่องมากเลยนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ ต้อง เปลี่ยนแปลงกันไปค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะคะทีนี้เราก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่เป็นประชาชนนะคะภายใต้รัฐบาลนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้ในเรื่องของ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม รวมถึงยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะคะของประเทศนะคะยุทธศาสตร์กระทรวงนะคะที่มีเป้าหมายหลักเลยเนาะมีเป้าหมายในเรื่องของความเท่าเทียมนะคะความเสมอภาคทางสังคมนะคะการยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนทุก ถือว่าที่ดี ที่มีโอกาส นะคะพัฒนา กำลังฮอต มี มากเลยที่จะต้องใช้สภาพกำลังนะคะในการที่จะสอนพวกเรานะคะ ในการเรียนรู้เรื่องของทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ อยู่ที่เราที่จะฉกฉวยโอกาสนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะว่าพยายามที่จะเรียนรู้ในเรื่องสำคัญในวันนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะนั้น เรื่องโซเชียลต่างๆมันมันอยู่ใกล้ตัวเราเนาะมาอยู่ใกล้ตัวเรานะคะมีทั้งบวกและลบ อยู่ในมือถืออยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่การรับรู้ของเรานะคะว่าเราจะเลือกเชิงบวกเชิงลบนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต้อง ใช้ประโยชน์ประโยชน์ นะคะ วิวัฒนาการข่าวสารของโลกเรา ของ ที่ เขาเรียก เข้าไป นะคะที่จะ ตัวนัก ต้องเรียนรู้อยู่ทุกเวลาตลอดเลยนะคะในเรื่องของโซเชียลเหมือนที่ท่านท่านเรียนนะคะก็ก็ยังไม่จบสิ้นกันซะทีเดียวนะคะเพราะมันมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาให้เราทุกวันนะคะก็ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็น เป็นความเขาเรียกอะไรเป็นความโชคดีของพวกเรานะคะที่ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆที่ที่ทันโลกทันสมัยแบบนี้นะคะ เป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านก็จะได้ประโยชน์นะคะจากสิ่งที่อาจารย์ของเรานะคะได้ได้ได้พยายามสอนแล้วกันนะคะในวันนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยในเรื่องของสัญญาณที่แย่งชิงกันนะคะเพราะว่ามันรวมอยู่จุดเดียวกันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะก็ ทำเท่าที่เราพอจะทำได้ถ้าหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ต้องเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดแล้วนำไปศึกษาพอกลับบ้านก็ต้องไปศึกษา ก็ ขอเบอร์โทรอาจารย์ นะคะหรือขออะไรจากอาจารย์ทีมงานไว้นะเพื่อประโยชน์ของเรา จะทำติดขัดตรงไหนอย่างไรนะคะก็ ขอ กิจกรรมนะคะ วันเสาร์ด้วยนะคะถือว่าทุกคนเนี่ยมาอยู่กันเนี่ยด้วยบุญวาสนากันทั้งนั้นเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่าน ข้าพเจ้า อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่ท่านเคารพนับถือนะคะก็ขอให้ดลบันดาลให้ผู้เข้ารับการอบรม ท่านคณะอาจารย์ทั้งทีมด้วยนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะให้ให้กิจกรรมในวันนี้ผ่านพ้นไปด้วยความโชคดีมีชัยและที่สำคัญวันนี้เนี่ยเป็นวันร่ำรวยของเรานะคะทราบดีเนาะวันนี้วันอะไรนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไม่แน่นะในนี้อาจจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะหรือรางวัลที่สองก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งแค่สองตัวก็ยังดีเนาะเฉียวก็ยังดีนะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วขอ ดิฉันขอเปิดโครงการความร่วมมือการพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลสำหรับพวกเราค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
การถ่ายรูปเนาะ
นั่งก่อน
ติดมอนิเตอร์ ก็นะครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง รูปนะครับ หนึ่ง
พวกเรายืนหน่อยค่ะพวกเรายืนถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ
เอาลูกเออโอเค
อ่ะหนึ่งสองสามนะคะถ่ายรูปกันนะคะ
หนึ่งสอง กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อยหนึ่งสองสามกดไลค์ไปอย่างนี้ค่ะ
ชูขึ้นมานี่แหละโอเค โอเคครับ
ขอขอภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ
ค่ะอ่ะหนึ่งสาม
ค่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวจะได้ไปพักทานข้าวกันเนาะ ตอนนี้เราเข้าหน้าได้แล้วเข้าแก้ไขโปรไฟล์นะคะคลิกมาแล้วเราจะเจอเมนูเดี๋ยวเราสักครู่อ่าเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกัน เห็นไหมคะ ถ้าของใครยังโหลดอยู่หรือว่าอินเทอร์เน็ตอย่างนั้นอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูไปไปพร้อมๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำตามทีหลังได้นะคะเพราะว่าอาจจะด้วยอินเทอร์เน็ตเนาะเห็นบางท่านยังโหลดอยู่ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทานข้าวไปแล้วก็รอโหลดไปด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้เราไปแก้กันก่อนอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์นะคะ ในหน้าแก้ไข ว่าเปลี่ยนรูปกับเปลี่ยนวิดีโอดังนั้นแสดงว่ามันสามารถทำเป็นภาพวิดีโอก็ได้นะคะหรือภาพนิ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวถ้าใครมีเวลาเราก็ไปทำภาพวิดีโอเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกเราเห็นรูปคนอื่นเขาเห็นไหมคะ ต่างๆเนาะหัวสั่นเลยนะอ่าอยากหัวสั่นบ้างเดี๋ยวค่อยไปทำนะคะแต่ตอนนี้เราเอาเปลี่ยนรูป มีรูปอยู่ไหมคะ มีนะอ่าเอาที่สวยที่สุดเลยนะ เจอปุ๊บครั้งแรกประทับ แล้วเข้าไปซื้อของค้าเราอะไรประมาณนี้นะคะคลิกเข้าไปที่อ่าเปลี่ยนรูปค่ะ ตามตาม เลยนะคะอ่าลองไปเลือกรูปเรามาหนึ่งรูปเห็นไหมคะคลิกตรงนี้จ้ะอ่า เลือกไปที่คำว่า แกลเลอรี่หรือดูรูปภาพอ่าลองดูสิคะลองเลือกมาสักหนึ่งรูปสิคะจ้า มีเยอะเนาะเลือกไม่ถูกนะคะต้องใช้เวลาในการเลือกนะคะเหมือนเหมือนคุณครูเลยนะถ่ายร้อยรูปนะคะกว่าจะหาสักหนึ่งรูปนี่โอ้โหยากเย็นเข็ญใจเหลือเกินนะคะ เขาได้มาเห็นมือถือแล้วอยู่ไหนคะเอามือถือขึ้นมาค่ะ อ่า รูปไหนดีอ่ะตอนนี้ คิดหนักยิ่งกว่าตอนทำนะคะรูป เลือกมาหนึ่งรูปนะคะอ่าถ้าเราจะชอบรูปไหนเราคลิกเข้าไปในวงกลมๆเลยนะคะ คลิกเข้าไปในวงกลมๆเห็นไหมคะจะเป็นสีดำๆมีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ อ่าลองเลือกก่อนค่ะเลือกมาเลยเลือกมาหนึ่งรูปเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเราเปลี่ยนใหม่ได้ เข้าเข้าใช่ไหมคะตอนนี้เราเลือกมาก่อนค่ะ เลือกมาหนึ่งรูปอ่า อ่ารูปเรานะคะอ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บ กันเนาะ ใช่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ทุกวันเราค่อยๆไปกัน อ่า ใครที่เข้ามาแล้ว อ่าเลือกรูปได้ยังคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอดูดูตามอ่ะเลือกเลือกรูปหนึ่งรูป อ่าคลิกแล้วแล้วคลิกคำว่าด้านล่างมันจะมีตัวสีน้ำเงินเห็นไหมคะอยู่ด้านขวามือเรา คำว่ายืนยัน อ่าคลิกยืนยันได้เลยค่ะ ยืนยันคลิกเจอไหมคะอ่ะกลับไปใหม่อ่าเลือกปิดเลือกปิดเอารูปไหนคะ เอารูปไหนรูปตรงนี้คลิกเข้าไปในวงกลมๆอ่าคลิกยืนยันด้านขวาอยู่ด้านขวาแล้วอ่ายืนยันนะคะพอยืนยันเสร็จปุ๊บ จะมีปุ่มสีแดงๆเห็นสีแดงไหมคะ เห็นปุ่มสีแดงๆไหมคะอ่านี่แหละค่ะคลิกไปเลยค่ะปุ่มสีแดงๆเออคลิกไปได้เลย อ่าบันทึกและโพสต์อ่าคลิกไปเลยค่ะ อ่าเสร็จปุ๊บคลิกเลยคะสีแดงๆอีกครั้งหนึ่งค่ะบันทึกและโพสต์ลงไป ได้แล้ว เดี๋ยวไม่พอใจกลับไปแก้ไขใหม่ได้นะคะเดี๋ยวช่วงพักเที่ยงบ่ายๆตรงในห้องนี้รูปมันไม่สวยเนาะมันดำเราอาจจะไปหาแสงดีๆนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะได้ถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปมีเทคนิคการถ่ายรูปวิธีการถ่ายรูปให้สวยงามยังไงเดี๋ยวเราเอามาแก้ไขตรงนี้นะคะแต่อย่าลืมขั้นตอนการแก้ไขเนาะก็ไปที่คลิกที่ไหนคะแก้ไขโปรไฟล์นะคะไปคลิกที่เปลี่ยนรูปภาพแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะต่อไปในส่วนของชื่อตรงนี้ค่ะถ้าเกิดเรามีร้านค้ามีชื่อที่เก๋ไก๋จดจำง่ายๆอย่างนี้นะคะเราก็สามารถตั้งได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างของครูเนี่ยก็จะชื่อว่าคุณมีตังค์อยากมีตังค์และชื่อว่าคุณมีตังค์เราก็ตั้งให้มันเก๋ๆเก๋ไก๋แล้วแต่เราตรงนี้ ก็เปลี่ยนตรงคำว่าชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะคะคลิกเข้าไป อ่าเราคลิกเข้าไปตรงชื่อผู้ใช้จะคลิก เพิ่มในโครม เก่งอ่ะอ้าวเพิ่มไปส่วนขยายไม่ใช่เพิ่มเอาใหม่ค่ะเออไม่เป็นไรใจเพิ่มค่ะเข้าไปเพิ่มตรงนี้จะอาสีขาวๆเออรอแป๊บหนึ่งอ่า ตรงตรงนี้ตรงชื่อของเราเราก็คลิกเข้าไปเห็นไหมคะอ่าตรงคลิกเข้าไปจะเจอแบบนี้ ต้องการจะลบทำยังไงคะ ต้องการจะลบ อ่าไอ้กระพริบกระพริบกระพริบอยู่ด้านหลังเราเห็นไหมมันมีกระพริบไหมคะมีกระพริบ มีนะอ่ะถ้ามีให้เรากดที่ เอ่อกากบาทเนี่ย ตรงตรงสีน้ำเงินเราเนี่ยนะคะที่เนี่ยด้านล่างเห็นไหม อ่านี่แหละค่ะลบลบ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะตอนนี้ชื่อมันชื่อเต็มไปเราอาจจะตั้งชื่อเล่นๆก็ได้ นะคะ อ่า บิว ได้นะคะ อ่าเขียนไม่ได้พิมพ์ไม่ได้บอกทีม ชื่อนี้ค่ะ ครูชื่อ ให้นะ ได้สิ ครู่ค่ะนะ เปลี่ยนชื่อไปที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะเปลี่ยนชื่อไปแก้ไขนะคะแล้วไปที่ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ลบแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ค่ะพยายามตั้ง กระชับเพื่อการจดจำเหมือนเราอะค่ะ เวลาใครมาบอกเราชื่อสุดสวยมโนมณีเด้งอะไรต่างๆจำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าตั้งชื่อคำชื่อเล่นเรา จ้าตรงที่ ค่ะอ้าว แต่เราติดตั้งไปแล้วเนาะติดตั้งยังไม่ติด เนี่ยโดดเรียนเนี่ยโดดเรียนไปเนี่ยเห็นไหม ครูครูทำไงต่อ เน็ตหายค่ะพี่ เน็ตเป็นไงคะเน็ตวิ่งตามนะ สั้นๆนะคะสั้นๆเพื่อจะได้จำได้ ให้คลิกคำ อยู่มุมขวา มุมขวาจะเป็นตัวหนังสือสีแดงๆนะคะเราก็คลิกบันทึกเดี๋ยวแป๊บนะคะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บเน็ตมายังอ๋อมาแล้วนี่อ่าไปแก้ไข อ่า ใช้ด้วยอะไร Gmail Gmail เมื่อกี้ เราก่อน เราก่อนแป๊บกำลังซิงค์อยู่อ่าเสร็จปุ๊บบันทึกเลยค่ะ ที่ปุ่มบันทึกอ่ายืนยัน เรียบร้อยนะคะส่วนรายละเอียดต่างๆตรงเนี้ยถ้าใครมี Instagram มี YouTube มี Twitter เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะตรงนี้อ่าชื่อผู้ ไปเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปตั้งชื่อเราต้องการให้ชื่อผู้ใช้อะไรแต่ว่า ถ้ายังไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้ โอเค ไปพักได้ ไม่เป็นไรค่ะยกมือไว้เดี๋ยวทางวิทยากรจะไป เดี๋ยวยกมือไว้นะ อ๋อรูปเขาใช่ไหม มีรูปอีกไหมเดี๋ยวใส่ก่อนนะเดี๋ยวตอนถ่ายถ่ายได้ถ่ายรูปที่มีหล่อๆมีรูปเราไหมเอาเอาสักรูปหนึ่งเลือกรูป อ่าเลือกรูปที่หน้าเห็นตาเรา เดี๋ยวตอนถ่ายนี่ต้องไปหวีผมให้เช็ดผมดีๆนะคะ เอาหน้าขาวๆด้วยนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงโปรไฟล์ให้เราหล่อ เลือกค่ะ
ได้ไหมได้ครับ
คิดนานแล้วเนี่ย เจอนะแต่หารูปไม่เจอ เราครับ ไม่เป็นไร ก็ไปจ้า